สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาขึ้นมาเข้าโคกครับมาขึ้นโคกครับพี่น้องครับ มาเบิงผักกระโดนโคกพี่น้องครับถ้ามาเบิงหมากผักกระโดนโคกพี่น้องมาเบิงรู้เหรอ สวยงามพี่น้องหมากมันรู้เหรอ ทั้งเทิงแห้งหลายพี่น้อง นะพวงนี้แห้งงาม หมากผักกระโดนโคกพี่น้องใบกระใหญ่พร้อมครับ ใบกระใหญ่พี่น้อง หมากเบิ่งดูหมากงามๆ เบิ่งพวกนี้มีแต่ต้นเต้นๆนี่พุ่นล่ะ ทั้งเทิงทั้งงาม ใบกระใหญ่พี่น้องแมงไม้ก็มากินใบผักกระโดนโคกพี่น้องเบิ่งล่ะ แมงไม้ก็กินผักคนก็กิน อ๋อต้นตัวได้เต้นอยู่เด้อ พุ่นล่ะ มันผลมันเลยลูก ลองหมักพุ่นล่ะ พวกนั้นเทิงพุ่นแล้วมันงามพุ่นอ่ะหน่วยห้าวอย่างนี้ ทั้งเทิงงามอีหลีเด้อ ปลาโคกสมุนไพรหลายพี่น้อง ดอกกระเจียวก็มีพี่น้องดอกเจียวกระเจียวก็เกิดฮอดข้างทาง ต้องรุ่นละพี่น้อง ดอกกระเจียวเกิดฮอดกลางท่าข้างทางเด้อ ได้มาพักกระโดน เบิ่งดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวเกิดฮอดข้างทาง มันแก่แล้วพี่น้องเบิดดูๆแล้วพี่ลาดอกหนึง ดอกกระเจียว เกิดครึ่งทางทางพี่น้องพูดอะ สะออนมาพักกระโดนพี่น้อง นี่ก็ต้นหญ้าด้วยนี่ ต้นคนทาด้วยนี่ สมุนไพรคนทาพี่น้องมาเบิ่งสมุนไพรหลายๆ ปลาโคกบ่ได้แห้งแล้งซื้อได้อพี่น้อง บานตูหมูบก็มีพี่น้อง อันนี้บานตูหมูบครับ บานตูหมูบที่คุณไปปลูกกันพี่น้อง นี่เครือสากเหล็ก รู้ต้นสากเหล็กก็อยู่น้ำกันเลยพี่น้อง
สมุนไพรในป่าเยอะมากนะคะ
อันนี้ก็หวานนั่น หวานแมงมุมพี่น้อง หลาย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้นป่ง
สมุนไพร สมุนไพรในป่าเยอะมากเลยนะคะพี่น้อง
ต้นป่ง ต้นป่งปลาพี่น้อง
ป่าทางนครพนมนี่อุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับปลาเห็ดพร้อมดอกกระเจียวพร้อม โอ้ยพี่ได้ดอกกระเจียวดอกนึงก็ได้พี่เด้
พ่อแม่ดอกกระเจียวให้พี่น้อง
พี่น้องดอกกระเจียวก็มีพี่เด้
ดอกกระเจียว
อุดมสมบูรณ์พี่น้อง ป่าแห้งแล้งอยู่ห่างกัน เอาขุดอันนี้ไปปลูกกันพี่น้อง ขุดวันตุหมูไปปลูกก่อนพี่น้องครับ
งามแท้
ครับ วันตุหมูพี่น้อง พูดอะไร เก็บอันอาหารไว้ในหลากนะพี่น้องเนาะวันตุหมูครับ เอาไปปลูกครับเป็นยาสมุนไพรครับกินได้พร้อมพี่น้องครับ ใส่ขนมจีนก็ได้ครับพี่น้องครับ พะยางกับปลาพี่น้องครับ
มาดาม
ผักอีหลอกผักอีหลอก
มาดาม
พี่น้องผักอีหลอกครับ
มาดาม
ผักอีหลอกครับ
ใครเหรออีกคลิปหนึ่งอันนี้วาดดีก่อนเลย
ครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็พามาเบิ่งหมากผักกระโดนนะครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ